ไว้นะคะ อย่าเกาะกลุ่มนะ
ครับมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ
ต่อแถวทำเป็นแถวไว้นะคะ
มา
ทีนี้เป็นแถวที่หนึ่งเตรียมตัวเลยนะคะ
เที่ยวเขามโนรมย์ครับคนหลายครับ คนหลายแฮง รถนี่บ่มีฮอดบ่อนจอดเลยครับ ได้ไปจอดทางนอกพู้นแหละครับ รถเต็มเลยครับ คนก็หลาย แน่นเปี้ยเลยครับ อากาศก็แดดร้อน ก็มีคัดกรองโควิด-19 เหมือนเดิมครับใส่
แถวที่หนึ่งเข้าที่นับไว้
หน้ากากอนามัย ป้องกัน อันนี้รอคิวครับ รอคิวขึ้นรถ รถสองแถว นี่ครับ รถที่สิพาขึ้น เขาบ่ให้เอารถส่วนตัวขึ้นครับ เพราะว่ามันแออัดข้างบนครับ มันสิบ่มีบ่อนจอด เบียดเสียดเหยียดยัน ได้ให้รอขึ้น
คนที่มีลูกเล็กมาด้านหน้าเลยคนที่มา
รถ สองแถวขึ้นครับ บริการทางวัดเพิ่น เดี๋ยวสิพาขึ้นไป
คนมีลูกอ่อน
ชมข้างบนพุ่นละครับ อีกสักครู่นึงครับ รอรถแป๊บ เอาครับ อันนี้ก็มาฮอดแล้วครับ ข้างบนครับ ข้างบนแล้วครับข้างบนแล้วครับ
มารับของขวัญปีใหม่นะของขวัญจากหลวง้พี่ของดีจากหลวงพ่อนะครับธนบัตรฉบับ
โอ นะครับโอ้ตะเวนก็ส่องตาครับ
10,000 ล้าน
คนก็หลาย
ใส่กระเป๋าตังค์เอาไว้พกติดตัวไปขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้
มาฮอดแล้ว
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้มีโชคมีชัยทั้งไปกลับให้มีโชคมีทรัพย์ทั้งกลับและไป
คนก็เนืองแน่นครับ นะครับ พระใหญ่ครับ
อนุโมทนาบุญนะครับคุณแม่ประเสริฐวรพันธ์และครอบครัว
พระใหญ่ครับ พระใหญ่
จากบ้านน้องโพตำบลพระละอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับได้มาร่วมทำบ
นะครับ คนก็มาหนาแน่นครับมาหลาย
ุญสร้างองค์พระใหญ่ เป็นจำนวนปัจจัย100 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุ
เดี๋ยว ขอ ไหว้พระกราบพระขอพรกันครับ เดี๋ยวสิ
อนุโมทนาบุญนะครับคุณชาตรี
พาย่างเลาะเที่ยว
นะครับอนุโมทนาสาธุ
นะครับ หลังจาก มาขอพรกราบพระขอพร เฮ็ดบุญทำทานครับ การสั่นระฆังครับ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
อนุโมทนาบุญนะครับคุณวันวิสาเชื้อคำโคตรนะครับจากตำบลดงหมูอำเภอว่านใหญ่
ให้โชค ทำลาภ อยู่ดีมีสุข
จังหวัดมุกดาหารนะครับไปร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัย20 บาทนะครับอนุโมทนาสาธ
โอ้ยายก็แข็งแรงนะครับ บ่ธรรมดานี่ครับ
ุ
ความชันพู้นนะครับโอ้ นะครับ ความชันบ่ธรรมดานะครับโอ้ เห็นเบิดครับ น้ำโขงฝั่งลาวครับ
อนุโมทนาบุญนะครับเด็กหญิงทันชนกเต้าทองจากอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับได้ร่วมทำบุญสร้างองค์พระใหญ่จำนวนปัจจัย
เห็นเบิดครับ พู้นนะเราก็มีแรงย่างขึ้นมาได้ครับ โอ้ยแข็งแรงขนาด
100 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุ
พระใหญ่ครับ
สำหรับท่านใดที่
กำลังพาขึ้นไป ชมพระใหญ่ครับ ศาลาพระใหญ่ ทางก็อยากชันนะครับ เพราะอยู่ใน เขาครับ หุบเขา เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งทางในครับ สร้างยังบ่แล้วครับ กำลังสร้าง หลายครับคนมาหลาย นี่ทางขึ้นครับ ทางขึ้นไป ศาลาพระใหญ่ครับ อันนี้ชั้นล่างครับ ครับ
มันจะกวนขี้แตกอย่างนี้เลย
โอ้สร้างยังหมดแล้วครับ ไป ข้างบนพุ่นนะโอ้ กำลังจะพาขึ้น ข้างบนครับ เบิ่งข้างบน ล่างเขาก็ยังสร้างยังบ่แล้วอยู่ครับ ผู้ใดที่มีจิตศรัทธาก็ มาร่วมสร้างพระใหญ่ได้ครับ มุกดาหาร มันยังบ่แล้วครับนี่ก็ได้ นะครับ แล้วอีกชั้นเดียวฮอดแล้ว มาไหมอีกชั้นเดียวก็ฮอดแล้วนี่ มาเด้อมาเด้อย่าง ย่างตามมาตามมา ครับ คนก็ขึ้นมาหลายอยู่ครับ นะครับ หมดสุดอยู่ครับ อันนี้ก็ประมาณ ชั้นนี้ประมาณ 80% ครับใกล้แล้ว เราสิพาขึ้นข้างบนครับขึ้นมาได้ครับประตูปิดครับเข้าเบิ่งมาได้ ได้ชั้นนี้ครับชั้นสุดท้ายมาเบิ่ง เราสิพาขึ้นข้างบนครับขึ้นมาได้ประตูปิดครับ เลยขึ้นมาได้ อันนี้จะน่าจะเป็นชั้นที่ทำพิธีครับ ทำพิธีทางศาสนา เสร็จประมาณ 80% ครับ ไปแล้ว อันนี้พาย่างเบิ่งวิวทางนอกครับ ครับ เห็นเบิดครับ ทั่วที่สารทิศ ครับ ฝั่งทางซ้ายนี่คือฝั่งไทยนะครับนี่ครับ ฝั่งไทยครับ อันนี้คือฝั่งไทยครับ ฝั่งไทยโอ้ลมแห้งอยู่ครับ นั่นคือน้ำโขงครับ นี่คือน้ำโขงฝั่งทางพ้นคือสปป.ลาวครับ ประเทศลาวครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับฝั่งพ้นครับ ลมแห้งครับลมแห้ง เห็นเบิดครับที่ วิวทิวทัศน์ จุดสูงสุดครับเขามโนรม เขามโนรมเขาพระใหญ่ เดี๋ยวขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวสิพาลงไป กราบสักการะพญานาคครับ พระใหญ่ โอ้ย แงนคอตั้งบ่าพุ่นละครับพระใหญ่ นี่ครับฝั่งลาว ไกลสุดลูกหูลูกตา นะครับ นั่นคือข้างล่างที่ย่างขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับ นะครับลงไปพุ่นละโอ้พุ่นละครับ โอ้นะครับไกลเติบ คนคือ สะพานข้ามน้ำโขงครับอยู่หมกครับ มองเห็นไกลๆพุ่นนะครับ เหนือฮอดคอพุ่นละครับพระใหญ่ โอ้ย มาได้เด้อครับเด้อเขามโนรมมุกดาหาร มาได้ มากราบนมัสการบูชาสักการะองค์พระใหญ่ เดี๋ยวสักพักสิพาลงไป กราบบูชา องค์พญานาคราชครับ พักหนึ่ง นะครับ ตอนนี้กำลัง พาไปบูชาสักการะ องค์พญานาคราชครับ ไปบาดนี้ ครับ ก็สิมีผ้าแดงผูกตลอดเส้นทางครับ ครับ <coughs> สิมีผ้าแดงผูกสองข้างทางครับ ลงมาหาองค์พญานาคราชเพิ่น ครับ คนก็หลายครับ มาต่างทุกสารทิศครับ หลายจังหวัด ครับ โอ้ องค์ใหญ่ครับ ห่าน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  ย่างดีๆเดินดีๆ นี่บูชาดอกไม้ธูปเทียนครับ ครับ อันนี้พญา เต่าหินครับ เสี่ยงโชคมหาราชครับโยนเข้าบาตรครับ
จะโยนเหรียญก่อนแล้วคิวเอามีเหรียญไหม รอหน้าโหลดก่อน รอพี่บอล
เดี๋ยวสิพาเสี่ยงโชคครับ โยนเข้าบาตร นะครับ โชคมาร่ำรวย นี่ครับ หลังจากที่เราบูชา ธูปเทียนมาดอกไม้มาก็มีผ้าแดงครับ เราเขียนชื่อครับชื่อที่อยู่ แล้วก็ ผูก ใส่ครับต้นไม้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลครับ ผูกไว้ใส่ก็ได้ครับตามกิ่งไม้นี่ครับ เพื่อเป็นสิริมงคลของเรา
เอาซีนี่
นะ
กดแชร์จนกว่ามันสิเบิดนะเขาเฮ็ดมาแล้ว
แชร์เลยนี่กดเลยบ่
เดี๋ยว
นี่ครับ
โฮมดี
หลังจากที่เราเขียนชื่อเขียนหยังแล้วเราก็มาผูกอย่างที่แล้วครับ กดหรือยัง
ๆ
กดแชร์ตรงใด
กดแชร์ตรงกลางนะที่มีอันขาวๆ
ตรงที่มีกากบาทนี่บ่ มีรูปคนนะ กดแชร์บ่
เห็นเขานำเด้กดแชร์จนกว่ามันสิเบิด
นี่ครับเราก็มาผูกจังซี่แหละครับ กระเซียนต้นไม้นี่มีแต่ผ้าแดงครับเต็มอยู่นี่แหละครับ เป็นสิริมงคลหนุนนำชีวิตครับให้ราบรื่นอยู่เย็นเป็นสุข โชคหมานร่ำรวยโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาครับ ก็สิเห็นว่า
ได้บ่
แต่ละต้นไม้นี่ครับเต็มเลยครับนี่แต่สีแดงครับ ครับอันนี้ก็มาฮอดองค์ หน้าองค์พญานาคราชไปแล้วครับเดี๋ยวที่เข้าไปบูชาสักการะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเขียนชื่อผูกผ้าแดงแล้วก็ มาบูชาสักการะครับองค์พญานาคราชครับ ขอพรขอโชคขอลาภ เป็นการเสร็จพิธีครับ การมาบูชา กราบไหว้พญานาคราช
กำนันอุดมพรอักษรอินจากอำเภอ
อ้าวครับเพื่อนพี่น้องหลังจากที่
เมืองอำนาจเจริญ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างพระใหญ่มา100
กราบบูชาสักการะ
บาทอนุโมทนาสาธุตามนั้นของใจศรัทธานะครับ
องค์พระใหญ่แล้วก็ องค์พญานาคราช
จากอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระศรีรัตนตรัยตลอดบุญกุศลที่ได้กระทำบำเพ็ญเป็นบารมีค้าขายและปัจจัยส่งผลดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความรุ่งเรืองนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองในอาชีพหน้าที่การงานที่ทำอยู่
คลิปนี้ก็สิได้จบ เท่านี้แหละครับสิได้พากลับแล้วบัดนี้ครับ สิได้พากลับแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณ ย่างเลาะอยู่นี่ก็โดนเติบแล้วครับคนก็หลายหนาแน่น
สาธุบุญปัจจัยอุดมพรอักษรอินจาก อำนาจเจริญร่วมสร้างพระใหญ่มา 100 บาท
ครับพากันทยอยกลับแล้วก็มีครับเพราะว่าวันนี้ก็บ่าย
อนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับนางอำพร
แก่ๆแล้วบ่ายกว่าๆแล้ว
สุทธิภาพินจากอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
ขอขอบคุณ
ร่วมเป็นเจ้าภาพเป็นต้นสร้างองค์พระใหญ่มา
ทุกท่าน ที่รับชมครับผม
500 บาทสาธุบุญด้วยนะครับกับ
ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้
ศรัทธาโดยธรรมและก็ได้ร่วมกันที่สำอางเอาไว้เป็นเจ้าภาพเป็นต้นสร้างองค์พระใหญ่
ครับ ครับ
อธิษฐานตามบุญที่ได้กระทำบำเพ็ญและขอให้
มาให้เบิ่งกัน ตรงลาวอีกทีนึงครับ สิได้กลับแล้วบัดนี้ครับ คลิปนี้ คลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอขอบคุณที่ติดตามที่รับชม ขอบคุณครับ